กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะว่าผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Beatstar ครับผมเกมนี้ก็มาในแนวดนตรีนะฮะก็รวบรวมเพลงไว้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเพลงดังๆทั้งนั้นเลยนะ มีแบบว่าศิลปินชื่อดังมากมายครับ Lady Gaga Avril Lavigne อะไรเงี้ยคือมีเยอะมากมีเยอะมากนะครับแล้วก็เออมาถึงเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจะได้รับเลือกเพลงก่อนตามยุค ก็คือมีตั้งแต่ยุค หกสิบ ขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะสุ่มเพลงมาให้แล้วถ้าเกิดเราอยากได้เพลงเพิ่มโดยไม่ต้องเสียตังค์ก็คือเราก็ไปเล่นเพลงนั่นแหละครับเราก็สามารถกดที่คำว่า song ได้เลยเห็นไหมครับมันก็จะมีรายชื่อเพลงที่ยังไม่ปลดล็อก แล้วก็มีเพลงที่ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วอยู่ด้านบน เห็นไหมเราจะต้องเล่นดีๆ เพื่อที่จะเก็บดาวนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกเพลงอื่นๆต่อไปได้งั้นเดี๋ยวผมเล่นเพลงที่ผมยังไม่ได้เล่นกันแล้วกันนะครับอ่าเริ่มเลยนะ play วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับ เนื่องจากมันมีแค่สามเลนนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นขีดแบบนี้ ยาวๆก็คือกดค้าง ถ้าเกิดเป็นขีดธรรมดาก็คือแตะธรรมดาเท่านั้นเองครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีลูกศรนะ ก็คือต้องสไลด์นะครับ มันก็จะมีหลากหลาย สไลด์ขึ้น สไลด์ลง สไลด์ซ้าย สไลด์ขวาอะไรเงี้ย โดยรวมแล้วเป็นโน้ตที่ไม่ยากจนเกินไปนะครับ คือมันจะไม่เหมือนเกมแบบจากโซนญี่ปุ่นหรือเกาหลีที่แบบว่าโอ้โหรัวมาแบบนิ้วพันไม่ยั้งกันเลย แล้วมีแบบทีเจ็ดแปดโน้ตอะไรเงี้ยนั่นก็คือเป็นเกมแนวดนตรีที่เล่นแบบค่อนข้างชิลนะ ค่อนข้างชิลนะครับ แล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะๆแล้วก็ลิขสิทธิ์แท้ที่เป็นเพลงที่เป็นเพลงฝรั่งด้วยแหมพูดผิด อ่ะก็ใครที่ชอบแนวนี้ก็ลองเล่นดูกันแล้วกันเนาะ และเนื่องจากเป็นเกมแนวดนตรีนะ ผมเปิดเสียงดังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เมื่อเล่นจบนะครับท่านผู้ชมจะได้รับเงินมาสองอย่างด้วยกัน คืออย่างแรกอ่ะด้านล่าง ถ้าเกิดสะสมครบเนี่ยมันจะกลายเป็นกล่อง และเราก็สามารถเปิดกล่องได้ แล้วมันก็จะสุ่ม หรือบางทีก็มีให้เลือกด้วยว่าเราอยากจะได้เพลงแนวไหน เพลงแนวร็อก เพลงแนวป๊อปอะไรเงี้ย ก็เลือกได้นะครับ แล้วก็มันยังไม่ได้เพลงทันทีนะ มันจะต้องสะสมเหมือนกับแผ่นเสียงอ่ะให้ครบก่อน มันถึงจะได้รับเพลงใหม่ แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการเก็บดาวนั่นเองนะครับอย่างด่านเมื่อกี้ที่ผมเล่นนะผมได้แค่สามดาว เมื่อเราสะสมดาวขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีเพลงแล้วก็มีของให้เราเพียบเลยเห็นไหมครับอันนั้นก็คืออย่างที่ผมบอกอะเล่นชิวๆเล่นง่ายๆก็เล่นไปเรื่อยๆนะฮะสะสมเพลงได้โดยที่ไม่ต้องเติมเงิน แต่แน่นอนครับใครอยากจะได้เพลงเร็วๆก็ต้องเติมเงินถูกไหมเพราะว่าการเก็บดาวบางทีมันแบบว่าอาจจะช้าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งการซื้อเพลงดูด้านซ้ายล่างได้ เนี่ยมันจะมีเพลงอยู่เห็นไหมครับก็จะมีแบบมาขายที่แบบเป็นเซตก็มีอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รับ cash ฟรีเวลาห้า cash อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นกล่องสุ่มเพลงอะไรเงี้ยได้สองเพลงแน่นอนสี่เพลงอะไรเงี้ยแปดเพลงเห็นไหมคือมันมีแบบสุ่มๆมาขายแล้วก็มีแบบให้เราซื้อขาดด้วยอะไรแบบนี้นะครับนี่ก็แล้วแต่ความชอบกันละกัน ส่วนด้านล่างก็คือเป็นพวก ranking นะครับเนี่ยก็ดูได้ครับว่า rank เท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะตรงกลางก็คือเป็นการเล่นเนาะแล้วก็อันนี้นะครับที่เป็นตั๋วอันนี้เขาบอกว่าต้องสะสมครบหนึ่งร้อย สามสิบห้า star ก่อนนะครับ อันนี้คือเล่นไปซะเยอะเลยนะครับ กว่าจะเข้าร่วมอีเวนต์ได้ ส่วนอันสุดท้ายครับ อันนี้คือจะเป็นเรื่องของการ login ครับ เป็นเหมือน hub เป็นเหมือนที่เอาไว้แบบว่าดูเพื่อนของเราล่ะเป็นยังไงบ้างนู่นนั่นนี่ รวมไปถึงมีข่าวสารอยู่ด้านบนด้วยเห็นไหมครับอ่ะวันนั้นก็อย่างที่บอกครับ เป็นเกมแนวดนตรีที่เล่นง่ายๆฮะ ส่วน option ของเกมนี้จะอยู่ด้านขวาบนนะครับ เห็นไหมที่เป็นขีด สาม ขีด เมื่อแตะเข้ามาแล้วก็จะมีเรื่องของ Sync Audio คืออะไร ถ้าเกิดใครที่เคยเล่นแนวดนตรีมาก่อนเนี่ย จะทราบว่าเวลาที่เรากดกับเสียงที่เราได้ยินอ่ะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ sync กัน เราอาจจะมาปรับได้ที่นี่นะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันนะ ส่วนตัวผมจะไม่ปรับนะครับ เพราะว่าตัวผมอาจจะปรับให้เข้ากับเกม ไม่ไม่ค่อยจะให้เกมปรับเข้ากับผมไง เพราะว่าผมเล่นหลายเกมถูกไหมล่ะ แนวดนตรีอะไรอย่างนี้ ส่วนอันต่อมาคือ setting นะครับ setting ก็คือการตั้งค่าต่างๆ มีการ login นะครับ มีการสั่นแล้วก็ภาษา ซึ่งไม่มีภาษาไทยนะ ผมเลื่อนหาและไม่มีนะ เออถ้ามีผมจะรีวิวเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แค่นี้แหละสำหรับเกมนี้เป็นแนวดนตรีนะฮะ แนวตั้งที่ดนตรี ชื่อดังอยู่แล้ว ถ้าเกิดใครฟังเพลงฝรั่งอะเนาะ ชื่อดังเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกัน